สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะ วันนี้ช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดมาแรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำน้ำดื่มสมุนไพรป้องกันโควิดกันนะคะ อ่ะอันนี้เลยค่ะ ก็คือน้ำกระชายนะคะ กระชายน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวด้วยนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหั่นกระชายกันก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนหั่นกระชายเนี่ยพี่เดือนก็ไปเตรียมน้ำมาหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ พี่เดือนก็ใช้เกลือนะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อน ช้อนชงกาแฟแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปสักนิดหนึ่ง คนให้เกลือละลายเลยนะคะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะทำการหั่นกระชาย พี่เดือนจะเอาเฉพาะแง่งกระชายแบบนี้นะคะ นี่จะเอาจะเอาเฉพาะแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เง่ากระชายเนี่ยเราจะไม่เอานะคะ เพราะว่ามันจะขม เราไม่เอาเราทิ้งไป หรือว่าใครจะนำไปปลูกก็ได้นะ เพราะว่าที่เขาใช้ปลูกก็คือก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะปลูก นี่ เพราะอย่างพี่เดือนก็เก็บไปปลูกนะ นี่หั่นให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็แช่ลงไปในน้ำเกลือ นี่ค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเกลือ ก่อนที่เราจะเอากระชายมาหั่นเนี่ย อ่า เราล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงก่อนนะคะ ล้างเอาดินออกให้หมด ล้างให้เกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็นำมาหั่น หั่นให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า พี่เดือนหั่นกระชายเสร็จแล้วนะคะ หั่นแช่ลงไปในน้ำเกลือแบบนี้เลยนะคะ แช่ทิ้งไว้สักพักนึงนะคะ สักห้านาทีสิบนาที ในขณะที่เรารอกระชายนะคะ แช่น้ำเกลืออยู่ เราก็มาจัดการฝานมะนาวกันเลยค่ะ เราก็มาการบีบมะนาวเตรียมไว้นะ อันนี้พี่เดือนจะใช้มะนาวสดนะ เพราะว่ามะนาวสดเนี่ยจะให้กลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมของมะนาว อ่ะนี่โอ้โหรู้สึกเครื่องมันจะ ที่บีบมะนาวพี่เดือนจะเล็กไป นะ บีบเลยนะ เราบีบน้ำมะนาวเตรียมรอแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็อ่า ครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็เอาอ่าเจ้า กระชายที่เราหั่นไว้เนี่ยนะคะไปล้างแล้วเดี๋ยวเราเอามาปั่นกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่เดือนก็เอาไปล้างน้ำเกลือออกแล้วนะเสร็จแล้วพี่เดือนก็จะเอามาปั่นเลย เทลงไปใส่ในเครื่องปั่นเราเลยนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปพอท่วมกระชายพอปั่นละเอียดนะคะ เติมน้ำลงไป ก็ทำการปั่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพออ่าเราปั่นเสร็จแล้วนะคะพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เติมน้ำลงไปนะคะก็เป็นน้ำดื่มเรานี่แหละค่ะแล้วเราก็เอามากรองนะคะเอากาก เอาส่วนที่เป็นกากอ่า กากหยาบๆของกระชายเนาะออกนี่ หรือใครจะใช้ผ้าขาวบางกรองก็ได้นะคะ อันนี้พี่เดือนไม่มีผ้าขาวบางพี่เดือนก็เลยใช้อ่ากระชอนที่มันเป็นตาถี่ๆเล็กๆนะคะ กรองนะ นี่ กรองเสร็จพี่เดือนก็ทิ้งไป นี่กรองจนหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครมีผ้าขาวบางเนี่ยใช้ผ้าขาวบางกรองนะมันจะเททีเดียวได้หมดเลยนะคะ อืมกลิ่นกระชายหอมมากเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ถือว่าเข้มข้นมากเลยนะคะท่านผู้ชม แต่เนี่ยพี่เดือนก็จะเติมน้ำลงไปอีกน้ำก็คือเป็นน้ำที่เราดื่มนะเป็นน้ำ เราดื่มนี่แหละค่ะ เดือนก็เติมน้ำลงไปให้อ่าเจือจางไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วพี่เดือนก็จะเติมน้ำมะนาว เดือนเทลงไปหมดเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าของพี่เดือนจะเยอะหน่อย คนนะคะ พี่เดือนก็ใส่น้ำผึ้งลงไป พี่เดือนใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะเนาะ ในอ่าปริมาณหนึ่งลิตรแบบนี้ อันนี้จะประมาณหนึ่งลิตรนะ เพราะว่าอะไรนะ อ่า กระป๋องอันเนี้ย แก้วอันเนี้ยที่เป็นสำหรับชงกาแฟเนี่ย อันเนี้ยมันหนึ่งลิตรอยู่แล้ว นะ พี่เดือนก็ใส่ลงไป แต่ว่ามันจะยังไม่หวานนะคะท่านผู้ชม พี่เดือนอนุญาตให้เติมน้ำตาลทรายได้นะ จะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงได้หมดนะ แต่อันนี้พี่เดือนจะเติมน้ำตาลทรายแดง เพราะว่าพี่เดือน พี่เดือนชอบน้ำตาลทรายแดงนะ มันจะหอม มันจะหอมหวานกว่ากันนะ มันจะหอมแบบ มันจะไม่หวานแหลมมากๆนะ แต่ว่ามันจะ หวานแบบนุ่มนวลอะน้ำตาลทรายแดงอะ ค่อยๆเติมนะคะ เติมแล้วก็คนให้ละลาย หรือถ้าใครจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ จะใส่เฉพาะแค่น้ำผึ้งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วชิมรสค่ะ ความหวานความเปรี้ยวพอไหม โอเค สำหรับพี่เดือนว่าพอแล้ว หอมน้ำผึ้งหน่อยๆ เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นกระชายนะคะ เล็กน้อย แล้วก็รับรองว่าไม่ขมด้วยค่ะสูตรนี้ พอเสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะช้อนฟองที่ เนี่ยค่ะ ฟองที่ตอนที่เราปั่นนะนะออก น้ำตาลทรายละลายแล้ว แค่นี้เอง แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะมีขวดเล็กๆนะ พี่เดือนก็จะเทใส่ขวด นี่ค่ะ เทใส่ขวดปิดฝา แช่ตู้เอาไว้ดื่ม แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็ลองลองไปทำดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดื่มวันละขวดละขวด ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ